โอเค
เย้
ไปอีกแล้
สบายดี
ว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ลาวกันอีกแล้วค่ะ
อ่าตอนนี้ฝนตกนิดหน่อยอืม
เย้ ฝนตกเออ
เราตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงเม
รถรถเมล์ไปตลาดเช้าเนาะวันนี้เราจะไปเที่ยวเวียงจันทร์
รถเมอยู่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เที่ยวเวียงจันทร์เนาะแล้วเราก็เข้าจากหน้าด่านนะคะหน้าด่านทำพิธีกรรมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกมาหน้าด่านเนาะ
ใช่ก็
เราหันดูหน้าด่านของเราหน่อยไหม
นี่หน้าร้าน
อ่า
เห็นใช่ไหมหน้าร้าน
อ่า
เมื่อกี้นะคะเราก็มาเลยเวลาทำการ
ใช่เสียนิดนึงยี่สิบบาท
ใช่ ตอน ตอนที่ขามาใช่ไหมคะ ปกติมันจะมีรถรถบัสหรือรถเมล์อย่างเงี้ยที่จะต้องเข้ามาจนถึงด่านตรงร้านนะคะ
อืม
ก็จะเป็นที่จริงมันต้อง สามสิบ บาท แต่ว่าเราเสีย สามสิบห้า บาท
อืม
แล้วทีนี้ ตรงจุดที่ตรวจตรงด่านเราอะค่ะ เราก็ปกติถ้าเกิดเรามาก่อนสี่โมงเย็นใช่ไหมคะ เราก็จะไม่เสียเลยสักบาท
อืม
แต่อันนี้เราก็เสียเพิ่มไป ยี่สิบ บาทไทยค่ะ
ใช่แล้วเราจะรอรถรถบัสเข้าไปตลาดเช้าจริงจริงๆปลายทางมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ตลาดเช้านะอ่าปลายทางเขาก็จะเขียนเอาไว้นะคะ
ค่ะ ใช่ เขาให้เป็นจุด point หลักๆเฉยๆค่ะ
อะไรแดงๆ ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเราขึ้นตรงนี้มันส่วนใหญ่มันก็จะมาไปตลาดเช้าส่วนใหญ่ ถ้าเรานัดกันเราก็มาเจอตรงนี้นะลูกถ้าสมมติว่าอาจารย์เข้ามาก่อน
ใช่ค่ะ
ในระหว่าง
นี่อเมซอนอยู่ตรงด่านลาว
สะสมแต้มได้ไหมเนี่ย
นี่นะคะ
สิบห้า อะไรสักอย่าง
ตอนนี้ก็คือเป็นน้ำน้ำเปล่า ถ้าเกิดที่ไทยก็แบบสิบ
ก็น่าจะแพงกว่านะ
กว่าบาท ตอนนี้ประมาณแปดแปดกว่ากว่า
เพราะมันเท่ากับสี่เจ็ดห้าไงลูกเนาะ
ใช่
อัตราแลกเปลี่ยนมันสี่เจ็ด
เพราะตอนนี้เราค่าเงินของเรานะคะ
ใช่ค่าเงินเราเขาขึ้นมาหน่อยนึง
เอ่อหนึ่งบาทแลก แลกเท่ากับสี่ร้อยเจ็ดสิบกีบ
ค่าเงินเขาขึ้นอ่าค่าเงินเขาว่าขึ้น
ใช่ค่าเงินเขาเริ่มแบบดีขึ้นแล้วตอนแรกเงินเขาเฟ้อ sorry ค่ะ อันนี้อยู่บนรถบัสแบบที่เราเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาเรียกให้เขาเรียกให้เราเปลี่ยนคัน เพราะว่าเมื่อตะกี้มันไม่ได้ไปตลาดเช้านะคะ
อ่ามันไปเชียงควนก่อน
ใช่
เชียงควนก็คือตรงข้ามกับครูแก้วเนาะศาลาครูแก้วบ้านที่หนองคายเนาะ
มือสั่น ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คืออันนี้ก็เลยขับรถมาตลาดเช้าเลยเราจะได้ไม่ต้องไปอ้อม่
ใช
อันนี้เราต้องรู้นะนิดนึงรู้ที่นิดนึงก็เหมือนกันย้อนไปท่านาแล้งอ่ะแล้วก็กลับมาใหม่อะไรเงี้ย เออก็
อันนี้มาตรงเลยไม่เสียเวลาแล้วด้วย
ใช่ ใช่ก็อีกประมาณประมาณยี่สิบนาทีก็ถึง นะถ้าตรงนี้เนี่ยจะเข้าตัวเมืองแล้วนะคะ มาไปถึงก็น่าจะถึงที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ แล้วเดี๋ยวเราก็พักอยู่แถวๆนั้นแหละ
แล้วก็เป็นสาวลาวอีกแล้วนะ
ใช่
ใช
ใช่นะเที่ยวได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ
่
มาทุกอาทิตย์เลยนะมีแต่คนถาม
โควิดเริ่มซาแล้วค่ะก็เลยแบบ
ใช่นี่นี่ก็ทุกคนนี่คือรถเมล์รถเมล์ตลาดตลาดเช้าจะสีเขียวเนาะ
อะไรอะไร ใช่ค่ะ
เขาจะเขียนท่าเดื่อนะคะท่าเดื่อตลาดเช้า ก็ไปถึงทางท่าเดื่ออ่า แล้วก็ตลาดเช้าก็คือต้นทางของเขาเนาะที่เขาออกไปถ้าเดี๋ยวเวลาเราขากลับเราก็ไปขึ้นรถที่ตลาดเช้าก็ต่อกับหัวมิตรภาพไทยลาว
มีกระเด้งนิดนึง
อ่าหัวมิตรภาพไทยลาวก็กลับมาที่ด่านเราก็ไม่ต้องเสียเงินอันนี้เสียเงินเท่าไหร่นะค่าโดยสาร
อันนี้ยี่สิบบาทไทยค่ะ
ใช่น่าจะยี่สิบบาทไทยเนาะ
ประมาณยี่สิบบาทไทย
พันกีบ
ใช่
ถ้าจำไม่ผิดนะจะประมาณที่สองพันกีบเดี๋ยวเราจะจ่ายเป็นเงินกีบ
ใช่ เงินกีบแล้วเงินกีบมันลดลงเหรอตอนแรกที่รอบก่อนเรามาเราแลกได้ห้าร้อยห้ากีบอันนี้เราได้สี่ร้อยเจ็ดสิบกีบ
อ่า อ่าใช่
ใช่
แสดงว่าค่าเงินก็แพงขึ้น
เราเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นเนาะก็
ใช่
ดีใจกับเขาด้วย
รถรถเมล์ก็จะเป็นเหมือนรถรถรถเมล์
แล้วมี
แอร์
ใช่ค่ะเป็นแบบแอร์
อ่าเป็นรถเมล์ไทยบ้านเราเลย รถเมล์ไทยบ้านเรา มันก็เส้นเข้าเมือง
ภายนอกภายนอกดูไม่สวยแต่ข้างในแบบโหโอเคเลยอะแบบแอร์เย็นแล้วเบาะนุ่ม
โอเคนะ
ใช่
นี่น้องเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนาะ
ใช่ค่ะครั้งแรก
ที่เคยขึ้นรถเมล์อาจารย์พาขึ้นรถเมล์เนาะเผื่อเวลามาเที่ยวเองพาเพื่อนๆมาจะได้รู้ว่าไปตรงไหน
ใช่ค่ะ ถูกสุดถูกสุดในบรรดาด้วย
อ่า
save
ก็ถามถามเขาละกันเพราะว่าพยายามอย่าใช้น้ำมันเยอะเพราะว่าที่นี่ใช้น้ำมันมันจะแพง
save เงิน ใช่
อ่ามันจะแพงแล้วก็ประหยัดแล้วก็ไปเที่ยวสาธารณะ ใช้ขนส่งสาธารณะนะคะมีรถเมล์เยอะก็ใช้รถเมล์ไปรถไฟฟ้าขึ้นก็ขึ้นรถไฟฟ้า
ทริปนี้นะคะเราจะมาแบบยาจก
ถ้าอยากจบทุกทริปเลยแหละ ถ้าอยากจบทุกทริปแหละจริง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 ๆก็ไม่ได้อะไรนะพูดถึงรู้รู้หลักมาเฉยๆมันก็ใช้เงินไม่ได้เท่าไหร่
เออ ใช
ไม่ต่างกั่บบ้านเรา
ใช่
ไม่ต่างกับบ้านเราเท่าไหร่เราอยู่ที่บ้านเรายังแพงเลย
ใช่ถ้ารู้รู้จักใช้เงินอย่างเงี้ยเราก็แบบไปเดินจักรยานเดินดูรอบเมืองอย่างเงี้ยก็ได้ไม่ต้องใช้รถอะไรเลยค่ะ
ใช่ ใช่ แล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน
สิบสองพันกีบนะ
ก็ยี่สิบสี่เนาะ
ก็ใช่ สิบสอง
อ่าสองพันสี่
กีบประมาณยี่สิบสี่บาทไทย
ใช่ทำอย่างไร พอไหม ดูมีเวียงจันทร์หนองคายด้วยมีเวียงจันทร์หนองคาย
เดินออกลงมาจาก รถเมล์แล้วอ่า
อ๋อนี่เราสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้
โชคดีหลาย
น้องต้องรถมาดังด้านนี้นะลูก
ค่ะ ออกมาทางขวา ข้ามข้ามข้าม
เราค่อยมาเวียงจันทร์เซ็นเตอร์แล้วกัน
ไปเลย แล้วอันนี้เราข้ามไม่ได้แล้วใช่ไหม
นี่ไม่ถนัดรถเด็กแหม
นั้นก็เป็น
ใช
ทางนั้นเป็นเวียงจันทร์เซ็นเตอร์นะคะ
่ ใช่เดี๋ยวเรามาพรุ่งนี้
ใหญ่อะ
อ่า เพราะวันนี้เรานัดเขาไว้ทุ่มหนึ่ง
อลังการ อืม
ในร้านอาหารเขาอยู่ใกล้ตลาดเช้า สมมติเราลงปกติมันจะไปจอดตรงเนี้ย อ่า นี่เขาเปลี่ยนท่ารถมาตรงนี้เนาะอ่า
อืม
ตรงนี้เป็นแยกนะคะ แยกตลาดเช้า
ตรงนี้แยกตลาดเช้านะคะ
ใช่ อ่า
อ่า
แล้วก็จะมีรถเมล์มีขนส่งอยู่ตรงนี้ ไปดงโด่งไปอะไรก็มาขึ้นตรงนี้ได้หมด อ่า อันนี้ถนนมโหสถก็ไปทางนี้ ตรงไปทางนี้อ่าถนนมโหสถ
ถนนมโหสถ อืม
อ่า อาจารย์เดี๋ยวเราจะไป ไปไป
ไปไป
ไปริมโขง
เออ
อ่า ไปริมโขง
ไปพบ
ไปเดิน
อ่านิดเดียวเอง
จริงๆร้านค้ามันก็อยู่ตรงนี้แหละมันเป็นทะลุกัน
ใช่ เดินก็ได้มันเชื่อมกันหมดเลย
ใช่ แล้วก็ไปทะลุถนนร้านค้าง
เป็นไงคะมาอีกรอบ
อันนี้คณะแพทย์เขาคณะแพทย์
อันนี้คือมหาวิทยาลัยของเขาเหรอคะ
เป็นแคมปัสลูก
อ๋อแคมปัส
เป็นมอชาติลาวแต่แคมปัส ก็จะมีอยู่กระทรวงสาธารณสุขอยู่ตรงนี้ด้วย
อันนี้ก็คือพาเดินชมรอบเมืองที่แททู
เออเดี๋ยวต่อไปเส้นนี้เส้นเส้นเมนน้องหาเมนหลัก ได้มันก็จะเจอเส้นใหญ่ทั้งหมด เรือไทยพาณิชย์ว่าคุ้นคุ้น
คุณคุณ
อ่าหน้าของไทยไทยพาณิชย์
เราเคยผ่านเราเคยผ่าน
ของไทยนั่นเองแต่ว่า แต่ว่าเป็นแบงค์เนี่ยเห็นไหมมีครุฑเห็นไหมคะ
แต่ว่าใช่
อ่า
เราก็ต้องมาเปิดธนาคารอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเราต้องข้ามถนนน้องต้องดูรถดีๆนะลูกเดี๋ยวมันจะผ่าน
ค่ะข้ามข้ามได้ข้ามได้
โอเครถมาแล้วน้องต้องดูซ้ายนะลูกอ่าอันนี้คือ
ค่ะ
ที่เราพาตอนนั้นจำได้ไหมหอนั่นน่ะที่ประธานประเทศอยู่อ่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อที่อ๋อ ที่เราขับรถใช่เราเลี้ยวขวาไปก็จะเจอประตู่ชัย
หอคำอ่าหอคำ ใช ใช่ตรงนี้ก็เป็นวัด เห็นไหมประตูชัยอยู่ว่านี้ ผิดแล
ลงติด้
วลงทิศงานั่นจำไว้ว่ามันก็คือประตูชัยไอ้นี่แล้วก็อีกฝั่งหนึงก็จะเป็นที่เจ้าดวงก็จะตรงกันหมดเลยสามที่
อ่า อ๋อค่ะ อันเนี้ยสวยจังบ้านแบบฝรั่งเศสไปได้ไหม
อ่าอันนี้อย่าเพิ่งลุกสิยังไง
โอ้
เราต้องดูไหนวะ
<laughs> ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้ารูนี้แหละเออเดี๋ยวจะถึงได้ริมโขงแล้วลูกประตูชัยดูดู
ดูสิ ค่ะ ประตูชัย
มีการเดินน้ำลา
เดินล้านลามากเลยแบบไปได้ไหมอะ
โอเคไปไปได้อยู่ ไปเขียวอยู่อืม
ไฟเขียวไฟเขียวอยู่นะคะทุกคนเราก็เดินได้นะอันนี้นะครัวเรานะคะที่
ได้ อ่าสมเด็จพระเทพเวลามาก็จะมา
สมเด็จพระเทพท่านชอบมา
ร้านนี้เป็นร้านประจำนะคะเป็นร้านขายอาหารลาวโบราณ
อืม
อันนี้ธนาคารกรุงเทพตรงข้ามแบงก์กรุงเทพเราเลย
ทำไมเขาทำแบบแต่ละที่คือเหมือนบ้านเลยอะ
เขาเอาเขาเอา เขาเอาเอาตึกเก่าไงลูกแล้วมา renovate ใหม่แล้วก็ไม่มีหน้าที่ในการรับนะ
ค่ะ
ไม่รับไม่รับฝากเงินข้างหน้าแต่เงินที่รถสวยเลย
Wow.
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเดิน
คลาสสิก
อันนี้ก็คือทางลงไปไปโขงหมดเลยทางฝั่งลาวพระดำ
เรายังข้ามไม่ได้
พระดำ พระดำ
เออพระธาตุดำนี่ค่ะพระธาตุดำ
พระดำพระธาตุดำนี่คือที่เก็บกระดูกอัฐิของบรรพบุรุษ
อ่า
ที่เป็นคนมีเชื้อสายลาว
ค่ะ ลงกันไว้นะทุกคน เห็นแค่ภาพไม่ต้องบอกชื่อก็รู้ ค่ะ หวยลาวเจออีกแล้วเจออีกแล้วหวยไทยยังไม่เข็ดมาหวยลาวต่อ
ยังไม่เสร็จ อันนี้จะเป็นร้านนั่งนะเขาปิดแล้ว
อืม
เออกำลังซ่อมแซมร้านนี้ก็อร่อยสมัยก่อนค่ะอันนี้คือจำปาสปาเนี่ย ร้านเนี้ยนวดดี มันมืดแล้วลูก
ร้านปิดเยอะเลยค่ะอ๋อ
มันดึกแล้วลูก
ร้านที่นี่เขาจะปิดกันไว้เหรอคะ
ใช่ เวลาปีใหม่เดี๋ยวปีใหม่เราจะได้มาห้าสี่สามสองหนึ่งที่นี่แหละ
อืม ทริปคือตอนนี้คือทริปเยอะไปหมดเลยโควิดซาแล้วก็คือทริปทริปทริป
ใช่ ปกติแล้วปีใหม่อาจารย์จะอยู่แถวๆนี้นะลูกเขาเรียกน้ำพุก็คือทุกคนก็จะมาเมากันอยู่แถวๆนี้
ค่ะ
เมา
รู้สึกถึงความแบบ
เสาร์อาทิตย์ก่อน ได้กินฝรั่งไหมได้กินฝรั่ง
ยังไงอะใช่ใช่มันเป็นกลิ่นแบบตีเข้ามาตีเข้ามาถึงแบบจมูกมาเลย
อันนี้คือเหนื่อยยังลูก
เริ่มหนักบ่าค่ะ
ตรงนี้ก็สร้างใหม่ แต่ก่อนไม่เคยเก่า สร้างใหม่ไปแล้วเป็นโรงแรมแล้ว
นะคะถ้าเราท่องเที่ยวอย่างเงี้ยทุกวันผอม <laughs> ผอมนอนเดินบ่อย เริ่มมืดแล้วนะคะเริ่มมืดแล้ว เข้าเลยเหรอคะ
นี่เรามาวัดมีชัยวัดฝั่งตรงท้ายก็จะมีมีชัยนะลูก มีชัยก็มีเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นแถวที่นักแขกเขามาเที่ยวหมดเลยคือถ้าสมมติว่าเราไม่มีที่พักเราก็ได้ทุกที่อ่ะแต่ว่าเพื่อความชัวร์เราก็จอง เพื่อเราจะได้เลือกได้ว่าเราจะเอาอะไรว่ายลงว่ายน้ำ แล้วก็ราคาใกล้เคียงกัน
เอาชุดมานะคะ
จริงดิ
จริงเอาอาจารย์ไม่เอามาเหรอคะ
จริงดิ มาจริง
เอออาจารย์ไม่เอามาแล้วค่ะอาจารย์บอกให้หนู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อวิงวิงจันเซ็นเตอร์ก็ได้เยอะ
หนูจะเล่นวันนี้แล้ว
ชุดเยอะ เฮ้ยชุดเยอะแกเล่นวันนี้ไม่ได้วันนี้แน่นท้องวันนี้ไม่ไหววันนี้กลับไปมืดแล้ว มีวัดนะคะมีวัดมีชัยสวัสดีครับวัดมีชัย
โอเค มีชัย อ่ะ ตอนนี้ก็เกือบหนึ่งทุ่มนะคะแต่ฟ้ายังสว่างอยู่เลยอะ ฤดูร้อนก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ่าแล้วเดินเราเดินเส้นนี้เมื่อกี้นี้เราจะเห็นว่าบิ๊กซีมินิมามีตลอดบิ๊กซีเข้าแล้วสมัยก่อนไม่ได้
มีบิ๊กมาร์ทตลอดเลยบิ๊กมาร์ท
เราถึงร้านแล้ว เห็นไหมเดินชนตรงนี้เดี๋ยวเราก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอคะ อ้าวถึงแล้วเหรอ
งงกันดิ
ถึงร้านแล้วทุกคนร้านไหนคะ
เอาให้
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ได้แล้วเลย
แล้ว
เราก็พาเดินชม
เราเดินผิดถูกทางแล้วใช่ไหมคะ อ่ามาเจอตลาดครับ ตอนแรกเราจะพักที่นี่นะคะ แต่ว่าคืนละสองพัน แต่ว่ามา ที่ประหยัด อ่าถึงจากที่หลังจากเดิ
เรามาดูนะคะ อ่าก็จะเป็นบ้านโบราณฝรั่งเศส
นมา คุ้มค่ะ อ่าเมน
วงอ่ะ เราเป็นภาษาฝรั่งเศส
ู ภาษาฝรั่งเศสนะคะ
อ่าอันนี้ลาวงโดมนะคะลาวงโดมชื่อเขา
ก็มี ลาวงโดม
เลอวงโดมอ่าเลอวงโดมเลส
ร้านลา เลเลวงโดมรีสอร์ท
อ่าเลอวงโดมเลสลอง
ค่ะ ค่ะ อ้าวสวยมาก
มันมีซุปเฟ่ โอ้มีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยลูก
Yeah.
เขาจะเป็น แล้วเรามีภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างเนาะ ซุปไก่ไก่เห็ด
รู้สึกเก่งภาษาอังกฤษเลยทีเดียว เพราะว่าอ่านภาษาลาวภาษาฝรั่งเศสก็ไม่ออก
อ่าหนูอยากกินอะไรลูกอ่า อ่านเลยลูก <laughs> ลองอ่าน
มาดูกันนะคะ
อาจารย์จะสั่งสลัด สลัดดู
อืมโอ้โหจุกจุก ตามจอก จับยังไงอาจารย์
เขาไม่ให้จับตรงปากแก้วเพราะว่ามันจะความร้อนจะไปถึงมันแล้วก็หมุนอย่างนี้ก่อน
จับ ค่ะ
ถ้าจะออกเปรี้ยวอันนี้ออกเปรี้ยวนิดนึงก็แสดงว่าเป็นไวน์ ก็จะมีขาลงมา มันจะมีขาลงมาถ้าเป็นไวน์อร่อยมันจะมีขาตรงนี้ลงมาอันนี้คือให้ดมกลิ่น
เขาบอกว่า วนดมกลืน
ใช่ เนี่ยเยอะนะลูก อืม อ่าเดี๋ยวจะชอบเองครั้งแรกจะไม่ค่อยอร่อย
ได้
แต่ครั้งต่อไปก็จะอร่อย
เรียกน้ำย่อยค่ะ
เด็ดน้ำย่อย
น้ำย่อย แล้วน้ำย่อยเราก็จะออกมาแล้ว
เราสั่งอะไรไปบ้างนะ
มีสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะดูเป็นฝรั่งตอนแรกเราจะสั่งสปาเกตตี้หิมะ
ใช่ ร้านเขาน่ารักมากเป็นบ้านนี่แหละค่ะร้านนี้ตั้งมานานแล้ว จริงๆร้านอาหารฝรั่งมีหลายร้านแต่ว่าร้านนี้นานมากคืออยู่ข้างวัดนี่แหละ
ใช่
อยู่ติดกับวัดใกล้ๆกับวัดมีชัยเนี่ย
ติดกับวัดเลยสวยที่
ใช่
จะให้เดี๋ยวจะให้ชมนะคะนี่นะคะ แนวแบบ อืม
ใช่เขาก็จะมีของตกแต่งเนี่ยของสะสมเท่านั้นแหละ
เขาก็เอาของพวกโบราณมาอะไรอย่างงี้
รับหมดมัดตรงมาสเตอร์ วัดรับหมดอืม
เออเออเออ
ก็ถือเป็นร้านอาหารฝรั่งจริงๆอาจารย์ก็อยากทำแบบสไตล์แค่นี้
มีวัด
เป็นร้านอาหาร อาหารเช้า
ในอนาคตเราจะมีคาเฟ่อย่างงี้นะคะทุกคน
ใช่ใช่
ว้าวทุกคน เทียบมือเรา กับ
อาหารอ่า
ใหญ่มาก
อันนี้เป็น สลัดนะคะเดี๋ยวสามจานของเราจะมหาลานมโหฬารมหาระทึก
อ่า ใช่ อันนี้ก็ออเดิร์ฟรอนะคะ
จ้ะ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟนี่ขนาดออเดิร์ฟนะ นี่คือสลัดอะไรนะคะ
ลาวงโดมเลอวงโดมก็คือของเขาเองนั่นแหละ
ลามงโดมเลวงโดม อืมอยากไปกินที่ฝรั่งเศสเลยค่ะ
เวลาดีเวลาดีจะพาไปรอบหน้านะฝรั่งเศส
เอ้ย
อ่าอยู่กับดารณีนะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วต้องไปเลย
ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งหรอกฝรั่งเศสก็มีคนอยู่เพื่อนอยู่
เอ้ย นี่ ตามมาก
สาม
สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะทุกคน
คาโบนาร่าน่ากินมากโอ้ย
ก็จะ อ้าว
ถึงบอกว่าให้หยุดอยู่หยุดหยุดหยุด
ใหญ่มาก ตอนแรกจะสั่งสเต็กนะคะ แต่แบบ <laughs> กินไม่หมดแน่นอน
กินแล้ว เราขอสลัดก่อน นะขึ้นมา โอเค
นี่ค่ะ
ชนกันสองคนกัน
พิซซ่ามีแล้วนะคะ
ใช่
ทุกอย่างก็คือ ใหญ่หมดทุกอย่าง ออกมาแล้วนะคะร้านอาหาร เมื่อกี้ก็กินมาเยอะมากเลย ก็ ไป หาที่พักต่อนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะ ก็แบบว่า ดู มืดหมด มืดหมดเลย
ขนมเจ้าโยโยมันเป็นเดี่ยวพุ่นบ่ว่าอยู่วิลล่าตัวนั้นผู้อาจารย์อยู่บนเรือนในหลายพุ่นน่ะ
ไปเร็ว เมาอันนี้
บ่อาจารย์
เวียงจันทร์วิลล่าเวียงจันทร์วิลล่า
วิ่งเจนวิลล่าแบบ
อันนี้อันนี้มองผมโหสดเนี่ย
โมโหสดอาจารย์นี่
จ้ะ
นะคะ
ไปอันนี้ไปฮอดนี่แม่นอ่ามอร์นิ่งมาร์เก็ตได้
หา
อ่า
นี่
ที่พักไม่เจอนะคะ
เวียงจันทร์บูติกวิลล่าถูกต้อง
อาจารย์แล้วอยู่แคมป์ของนี่
วนอยู่
ว้าว
มีบ่อนเดียวรถ
วนอยู่ตั้งนาน
มีมีอยู่เนาะ
มีมีมีอยู่
แอบอยู่ในนี้ นะคะ ทุกคนมีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ เย้ เอ้ย เช็คอินตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าห้องพักของเรานะคะ ก็ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกัน วิวข้างนอกก็จะเป็นแบบ ปกติท้องฟ้าไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นะคะ มันล็อกอ่ะเอามันล็อก มันล็อก
อ้าวทำไมมันล็อกอ่ะ
มัน มันล็อกอาจารย์มันต้องแตะบัตรมันต้องมีบัตรค่ะใช่
มันล็อกเหรอ จริงดิเออก็ดีเว้ย
หนูกลับเข้ามา
คือไม่เข้าไม่ได้เลยอ่ะจนกว่าคนนี้จะแบบเนี่ยอย่างนี้
หนูกลับเข้ามาไม่ได้ ใช่ หนูกลับเข้ามาไม่ได้ใช่หนูกลับเข้ามาไม่ได้
ยิ่งอย่างนี้ยิ่งยากใหญ่เลย เออดีนะ security โอเคนะลูก
อุ้ยทุกคนเมื่อกี้เราก็เกือบโดนล็อกนะ ที่นี่ความปลอดภัยของที่นี่คือดีมากค่ะ คือถ้าเกิดไม่มีคนข้างนอกไม่มีบัตรก็คือ จะไม่สามารถเข้ามาข้างในได้ดีนะคะ อาจารย์ยังอยู่ข้างในเราก็เลยแบบว่า
ไม่งั้นเข้าไม่ได้เนี่ยโอ้ถ้าใครลืมบัตรซวยเลย
เข้ามาได้ใช่ ห้องมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี
อ่า
่ อ่าดูด้านนี้ก่อน อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตู้ นี่นะ นี่มีตู้เซฟด้วยอ่ะ ใครมีเงินเอามาก็คือพกได้ อันนี้จะเป็นตู้เย็น
จริงๆเลยมันเป็นโรงแรมของ
ตู้เย็นก็จะเป็นแบบ ไอ้
ของเวียดนามเนาะเราเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันเป็นโรงแรมเวียด่เนาะ
จะจะนี่ นี
แถวนี้เป็นโรงแรมเวียดหมดเลยลูก ก็เตียงโอเค
อ๋อ
ที่นอนโอเค
ไม้มีรองเท้าแตะให้ดีงาม
นี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่กินให้กลิ่นหอมๆแต่มีชงกาแฟได้ด้วยนะลูก
นี่นะคะมีกาแฟด้วยนะคะอาจารย์นี่
มื้อเช้าเราก็มีนะลูก มีเก้าอี้ให้นั่งดีนะ แล้วมีวิวไหมตรงนี้
มีเก้าอี้หนึ่งตัวนะคะ มีวิวข้างนอกด้วยค่ะ
โอ้มีวิวด้านนี้
ว้าว
อ่าห้องมันติดกันหมดเลย
ห้องมันติด อ๋อ มันเป็นระเบียงยาวนะทุกคน
อ๋อเป็นระเบียงยาวเลย
ระเบียงยาวนะ ก็คือไม่ ไม่ได้เป็นแบบ
ไม่ใช่เป็นของใครของมันนะเนี่ย
ส่วนตัวนะคะ มันจะเป็นแบบส่วนตัวนะ
เออ
ทุกคนดังนั้นถ้าเกิดอยู่ที่นี่ก็ต้องมาล็อกห้องไว้นะคะ
เราห้องนี้นั่นเอง
อ่า
มีคนอยู่ข้างนอกเข้ามาเลยลูก
ค่ะเข้าไปค่ะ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 
โอเค
เราก็ไปกินข้าวกันมาเมื่อกี้นะคะ ก็แบบว่าเอาให้ถึงเวลา เต็มที่ของเขาเลยก็คือสี่ทุ่ม
อ่า
แล้วตอนนี้ก็ละลายพฤติกรรมคุยกันเรียบร้อย
ใช่ก็ถามนิดนึงเรื่องลงทุนเรื่องอะไรซึ่งทุกคนก็มองเห็นเหมือนกันว่าหรือว่าบางก็น่าจะไปลงทุนทำกิจกรรมอะไรปลายปีเนาะเพราะว่าน่าจะทำมาลงทุนได้ทำมาค้าขายได้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็มีกำไรอะไรเงี้ยก็มองมองมองผลประโยชน์กันนิดนึงอ่ะก็คุยกันนิดนึงตามภาษา
ใช่ค่ะ คนไม่เจอกันนานไม่เจอกันนานคิดถึง
คน อ่าไม่ได้คุยกันนานก็รับอัปเดตข้อมูลกันนิดนึงอ่าแล้วก็เป็นยังไงใครสารทุกข์สุขดิบเนาะ
ค่ะ ก็เลยคุยกันยาวนิดนึงมานาทีเนาะ
อ่า แล้วก็มันมันมันก็ได้ไวน์ไปนิดนึงมันก็จะเป็นแบบอารมณ์ประมาณคุยกันได้เยอะมากขึ้นอ่าแล้วก็กินข้าวได้เยอะมากขึ้นทุกอย่างก็ดูหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือหลอเลยบนจาน
ค่ะ
<laughs> บนบนโต๊ะแล้วก็ยังเอากลับไปอีกซึ่ง
<laughs> ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า
ใช่เอาไม่ไม่มีขยะมูลฝอยไงคะเราทำเรื่องวิจัยไงคะอย่ามีขยะมูลฝอยใช
ใช่ ใช่ก็ทำวิจัยใช่ เรื่องขยะอ่าเพราะฉะนั้น
่ ต้องเป็นแบบอย่าง
ขยะที่ลาวกับขยะที่ไทยก็ไม่ต่างกันหรอกไอ้เรื่องการจัดเก็บอ่ะก็ยังมีปัญหาทั้งคู่นั่นแหละประเทศในเอเชียเนาะถ้าเดี๋ยวเขาก็ต้องทำวิจัยก็เป็นหน้าที่ของนักวิจัยที่จะต้องวิธีการทำยังไงการจัดสรรยังไงกติกายังไงอะไรเงี้ย
ใช่ อืม ค่ะ
ก็ต้องไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศที่เขาทำมันมา
แล้วตอนนี้เราก็อยู่โรงอยู่โรงแรมแล้วใช่ไหมคะใช่ใช่
ใช่อันนี้โรงแรมเวียงจันทร์วิลล่านะคะบูติก
เวียง เวียงจันทร์วิลล่า
บูติกก็คือเหมือนกับเขาแต่งห้องไว้ให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นลักษณะการแต่งห้องเขาก็จะเป็นแบบ modern นิดนึงนะคะสไตล์ modern คือเรามาลองดูเฉยๆ
ใช่ สไตล์จี
อ่าก็มีแอร์มีห้องนี้ไม่แพงนะคะห้องนี้ไม่แพงหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทซึ่งก็จะมีคนคอมเมนต์มามีอาหารเช้าด้วยนะตอนเช้าหนูก็ลงไปกินข้าวข้างล่างได้นะลูกน้องพึ่งก็ไปกินได้หมดเลย
แบบนี้อ่ะ หกร้อย จะตื่นไหม
อ่ากินข้าวเสร็จแล้วก็มีสระว่ายน้ำก็ไปว่ายว่ายน้ำได้จริงๆออกไปนิดเดียวก็ตลาดเช้าแล้ว
ค่ะใช่อืม ใช่
เขาไปวนไปตั้งนานเมื่อกี้เนี่ยวนตรงธาตุดำตั้งนาน
จริงๆถ้าเราเดินออกมามันก็ใช่
นิดเดียวอาจากถ้าอ่าจากตลาดเช้าที่เราบอกอะตลาดเช้าแล้วก็เดินออกมานิดเดียวก็ถึงแล้วแต่นี้เรามาเดินไปริมโขงก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้เจอร้านอาหารเลอวงโดมนะคะฝากไว้นิดนึงก็เป็นร้านอาหารเก่าของฝรั่งเศสนะคะเจ้าของก็เป็นคนฝรั่งเศสนั่นแหละเคยกินมานานแล้วอ่าเขาก็จะขายราคาที่ไม่แพงเมื่อกี้เราสั่งเยอะมาก
มาได้ค่ะ กินเยอะมาก
เยอะมากทั้งไวน์ทั้งเบียร์ด้วย
เพราะว่าที่ไม่ไม่ลืมถ่ายให้ทุกคนดูอีกสองเมนูก็คือ
ใช่เขาสั่งมาตอนหลังอีกอ่าซึ่งจานหนึ่งก็เป็นจานใหญ่ๆของฝรั่งเนาะ
มันมาเยอะมากใช่ ไซส์ฝรั่งกินคนเดียว
ไซส์ฝรั่ง ก็เฉลี่ยตกพันสามเมื่อกี้นี้เฉลี่ยพันสาม
พันสามค่ะ
พันสามกินตั้งกี่คนห้าคนแต่ก็เรามีตลาดผ่านตลาดแล้วเนาะตลาดถนนคนเดินตอนตอนเย็นเนาะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เขาก็มีอีกอะลูก
อืม ค่ะ
อ่าถนนริมโขงนะคะริมโขงฝั่งนู้นก็จะไปตรงกับอำเภอสังคมของหนองคาย
อืม
เพราะว่าเขาจะไม่เอาเมืองหลวงชนกันนะคะอ่าจะไม่เอาเมืองเมืองหลวงติดกันคือเมืองหลวงของเวียงจันทร์ของเราจะตรงกับท่านาแล้งของไทยก็ไม่ใช่กับอ่าของเขาจะเป็นอำเภอของเขาก็จะเป็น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 ชายแดนออกมาที่เราออกมานอกเมืองเพราะเวียงจันทร์จะต้องอยู่อำเภอสังคมเออเพราะนั่นก็คืออยู่คนละอำเภอกันเอออันนี้ก็ก็เอาเป็นความรู้เก็บความรู้เล็กๆเก็บความรู้เล็กๆเปรียบเผื่อเดี๋ยวจะไปปล่อยไก่ว่ามันตรงกันอำเภอเมืองหลวงไม่ตรงกันนะคะมันมันเป็นเป็นยุทธศาสตร์เขาไม่ให้เมืองหลวงตรงกันแล้วก็ต้องห่างจากไอไอรถเครื่องบินก็ต้องห่างห้าสิบกิโลนะคะเพราะเป็นเป็นยุทธศาสตร์ทางทหารเนาะอ่าเขาไม่ให้ตรงกันเพราะกลัวเรื่องรบราฆ่าฟันกันไม่ให้ใช้เรื่องเรื่องเรื่องเครื่องบินอ่าเพราะนั้นหนองคายก็จะไม่มีเครื่องบินอยู่แล้วก็ต้องไปขึ้นที่อุดร
อืมค่ะ ใช่
อาจารย์เดี๋ยวจะปล่อยให้น้ำผึ้งอยู่อยู่
หนูอาจจะเจอเนื้อคู่ก็ได้นะอาจารย์
ให้น้ำผึ้งจะอยู่ที่เวียงจันทร์อ่าอยู่ที่เวียงจันทร์เดี๋ยวแม่จะขาดใจตาย <laughs> ว่าอยู่เวียงจันทร์อยู่ได้ไงอะลูกอยู่ได้ไหมลูก
ได้ได้ค่ะได้
ได้เขายืนยันเขาเขามีคนขอ เฟซบุ๊ก เขาไปเรียบร้อยแล้วเขาสามารถติดต่อคนลาวได้ตลอดเวลา
ใช่ผู้ใหญ่ใจดีใช่
ใช่อันนี้คือคือถ้าเราถ้าเราเป็นพันธมิตรที่ดีมันก็ดีเราตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนอะ
ใช
ไปไหน่ก็มีคนช่วยเหลือเพราะบางทีอาจารย์ก็มาเวียงจันทร์มากินมื้อเที่ยงก็มีอย่างเดียวก็มี
ค่ะ
คือด้วยความเราอยู่ใกล้เมืองต่างประเทศเนาะเราก็ต้องไปใช้ต่างประเทศบ้างนะคะอันนี้เป็น เป็นเคล็ดลับของอาจารย์อาจารย์ก็บางทีก็เบื่อไปไทยเราก็มากินข้าวที่เวียงจันทร์แล้วก็มาดูว่าเมืองเขาอยู่กันยังไง อันนี้นะคะเป็นเป็นเป็นนิดนึงแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากรู้อะไรก็อยากจะไปรู้แต่ยุโรปอยากรู้อเมริกาก็ เอาแล้วแต่จริตของตัวเองไปว่าตัวเองอยากจะอยู่ตรงไหนเนาะแต่
ค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะอาจารย์แล้ววันนี้บ๊ายบายกันนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะพักผ่อนแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่
แล้วพบกันใหม่